สีสันโซเชียลนะครับวันนี้พามาชมคลิป
ค่ะ
ของคุณครูท่านหนึ่ง
ค่ะ
แกคงแบบ ช่วงนี้แบบ คือต้องการเสพความสุข
อืม
คงแบบทำงานหนักแหละ
ใช
ทำงานหนักก็เลยแบบ
่ ต้องการกำลังใจ
เอ๊ะความสุขที่ใกล้เราที่สุดควรจะเป็นอะไร
อืม ค่ะ
คุยกับนักเรียนสิ
อา
คุยกับนักเรียน
ค่ะ
คุยเสร็จก็เลยบอกนักเรียนว่าอ่ะ จัดมาเต็มๆเอาแบบว่าไม่ต้องยั้ง
ขอแบบชุดใหญ่ๆ <chuckles> โอเค
นะเอาแบบว่ามาเป็นชุด
อืม
ไม่ต้องเว้นแม้แต่วินาทีเดียว ไปดูความสุขที่นักเรียนมอบให้กับคุณครูท่านนี้ครับ
นั่นน่ะสิ
สวยเลิศมาก เลิศจนหัวใจวายเลย เลิศจนเยี่ยวปิดออกมาเลย เยี่ยวเหี้ยเยี่ยวลากเลย สวยที่สุดในโลกเลย สวยนางแบบมาก เลิศเหมือนเศรษฐีเหมือนอาจารย์ลิงเลย คุกกี้สวยเหมือนเบบี้ที คุกกี้สวยเหมือน
เป็นไง
สวยเหมือน
เมื่อคุณครูต้องการพลังบวก
นี่ไงนักเรียนก็เสิร์ฟให้
นักเรียนจัดให้ ไม่มีเว้นแม้แต่วินาทีเดียวนะ
แต่โอ๊ยด้วยความ Gen Alpha เนาะบางคำนี้เราอาจจะไม่เข้าใจ
ครับ อะไรอ่ะ
สวยเหมือน Baby Three
คืออะไรอ่ะ
เออ
คืออะไรทีมงานรู้ไหม
ฟังฟังทราบไหมคะ
ตุ๊กตาเหรอเหมือนบาร์บี้อย่างเงี้ยเหรอ
ตุ๊กตาเหรอ อ๋อ คือก่อนหน้านี้เราเคยเห็นคลิปไง คุณครูสวยเหมือนเวโกเวล็อบอะไรเงี้ย เออ อันนั้น get ก็คือแบบว่าเป็นเพลงอืม
เหรอ คนดูไปคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
5.7 ล้านวิว
โอ้โฮเยอะมาก
นะครับแล้วก็บอกว่าเอ๊ะน้องๆสรรหาคำพูดมาจากไหนลูกเก่งมากไม่หยุดเลยคือแบบคนนี้จบคนนี้ต่อได้อย่างนี้เลยนะครับแล้วก็บอกนี่คือวิชาสร้างพลังบวกหรือเปล่า
อืม <chuckles> อา
บอกคุณครูว่าทุกคนที่ชื่นชมครูเนี่ยเกรด4ต้องมาแล้ว
ต้องมาแล้วนะ นี
แล้วคุณครูน่ารักนะ
่นะคะ น่ารักนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วพลังบวกเนี่ยก็สร้างได้จากนักเรียนเนี่ยแหละเนาะนะคะ
ใช่